สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ เป็นตัวเด่น หลายๆท่านก็หาไม่เจอนะคะว่าสูตรนี้นะคะ สูตรที่เข้า สิบเอ็ด งวดนะคะ เออที่เข้า สิบเอ็ด งวดและหลุด หนึ่ง งวดนะคะ ตัวเด่นอยู่ตรงไหนเอ่ย คือสูตรไหนเอ่ยนะคะแอดก็เลยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตลงอีกหนึ่งคลิปนะคะ เพราะปกติแอดจะลงเป็นคลิปแยกให้ใช่ไหมคะ วันนั้นเพียก็เลยเอ๊ะลงทั้งตัวเจาะแล้วก็คลิปนี้ให้นะคะ แต่หลายๆท่านก็หาไม่เจอนะคะ แอดก็เลยลงแยกให้อีกรอบนึงนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แอดก็ไม่ว่าค่ะ อันไหนพอทำให้ได้ก็ทำให้เลยนะคะไม่ไม่มีปัญหาค่ะ อัดให้ได้นะคะ ก็เอาไปรับชมรับฟัง เพราะบางท่านก็หาไม่เจอจริงๆนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ เป็นตัวเด่นพระเอกของช่องเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อวันศุกร์นี้เป็นตัวร้ายนะคะ ตาย ตายอย่างเขียดเลยค่ะ ให้ไปที่สองสี่นะคะ หวยออกเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดนะคะ แต่ว่าสี่มันไปนู่นหกตัวล่างนะคะท่านที่ได้แอดดีใจด้วยนะคะ ท่านที่ได้หกตัวล่างนะคะ ส่วนพวกแอดเอาสี่ตัวล่างนะคะ สี่ตัวบนล่างนะคะ ตายแอดแดดค่ะ เออแต่ละที่บางที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ รับไม่เหมือนกันนะคะ แอดก็งง เฮ้ย <laughs> โอ้ย ถ้าเอาสี่แปดนี่ โอ้ย สิบหกหางแอดก็ไม่ได้เหมือนเดิมนี่นะคะ ทุกคนตัวนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ เดินดีมาทั้งหมด สิบเอ็ด งวด อันนี้เป็นจำนวนที่มันเดินนะคะ สิบเอ็ด งวด ตอนนี้แอดเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วนะคะ นับหนึ่งใหม่ แอดจะดูซิว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุดไปกี่งวดนะคะ นี่นะคะ สิบเอ็ด งวดนะคะ เข้าไป สิบเอ็ด งวดติดนะคะ สิบเอ็ด งวดติดไม่หลุดเลยนะคะ แถมมีเด้งมีอะไรให้ด้วยนะคะ นี่นางเด้งมาสาม สามงวดนะคะ นี่ สองสามงวดนี่นางเด้งกระจุยเลยนะคะเพิ่งมาตรงนี้ละค่ะ เพิ่งมาตรงนี้ที่ที่ไม่เด้งเลยนะคะ แล้วก็มาหลุดเลยนะคะ งวดนี้ขอให้นางเด้งนะคะ ให้ได้เอาคืน ให้เอาคืนงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ขอให้นางเด้งนะคะ เนี่ยค่ะ สิบ สิบสองงวดนะคะ หลุดไปหนึ่งงวดเนาะ เข้าสิบเอ็ดงวด หลุดหนึ่งงวดนะคะ เข้าสิบเอ็ดงวดนะคะ อันนี้เข้าสิบเอ็ดงวด หลุดหนึ่งงวดนะคะตัวเด่นนะคะ อันนี้เฉพาะตัวเด่นบางทีก็สายรูดท่าน บางท่านก็เอาไปจับใส่กับเลขที่ตัวเองมีนะคะ อาจจะแม่นกว่าของแอดก็ได้นะคะ ตัวที่แอดเจาะให้นะคะ แต่ว่าสูตรเจาะของของนางแอดก็ลงไปให้แล้วนะคะ คลิปนี้จะให้แค่เลขเด่นอย่างเดียวเลยนะคะ มีแค่เลขเด่นนี่แหละค่ะ วันที่ยี่สิบนะคะ วันจันทร์ที่ยี่สิบแอดให้ไปที่เก้าสามนะคะ จันทร์ที่ยี่สิบให้ไปที่เก้าสามเลยค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ที่จริง นี่นะคะทุกคน ให้ไปที่เก้าสามค่ะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ เก้าสามนะคะ เก้าสามศูนย์ก็สวยเนาะ แต่ว่าให้ไปที่เก้าสามค่ะทุกคน ให้ไปที่เก้าสามทุกคนบอกแอดอย่าเบาหลาย เจ้าอย่าถามหามันหลายถามหาแล้วมันสิมาว่าสัน นี่นะคะ เป็นแนวทางนะคะ เฉพาะตัวเด่นอย่างเดียวดูสถิติได้เลย แคปไว้ได้เลยนะคะทุกคน แคปไว้ได้เลยนะคะ ก็ไม่ว่ากันค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ แม่ๆป้าๆลุงๆทุกท่านก็บางท่านก็หาไม่เจอนะคะ บางท่านก็ยังเล่นไม่เก่งก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็ยังไม่เก่งค่ะ ค่อยๆศึกษากันไปนะคะ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆทำ ค่อยๆแคปนะคะ ทำไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานสอนนะคะ เหมือนแอดนี่ แอดยังให้หลานสอนขนาด ขนาดแอดอายุตั้งขนาดแอดอายุยังแบบว่าสามสิบห้าอย่างนี้ก็ยังแบบว่าไม่ค่อยเก่งนะคะ เรื่อง YouTube นี่ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะบางทีเราก็ไปกลัวกดผิดปุ่มนะคะ กลัวผิดปุ่มแล้วกลัวแบบว่า โดนบล็อกโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาให้ร้านสอนให้เฮ็ดเด้อแม่แม่ป้าป้า <laughs> ยิ่งมีแต่แม่แม่อยู่นะคะ ช่องนี้ยิ่งมีแต่สวนะคะ นะ หนุ่มๆก็มีค่ะ หนุ่มๆก็มีนะคะ หล่อๆสวยๆทุกคนค่ะ ช่องนี้ใครติดตามช่องนี้ให้หมาให้เฮงให้ปังนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน เนี่ยค่ะ ให้ไปที่เก้าสามนะคะ ให้ไปที่เก้าสาม ให้มีโชคมีชัยกันเนาะ อันนี้เป็นแนวทางแอดเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วนะคะ เริ่มนับหนึ่งใหม่มาดูกันว่าวันจันทร์นี้มันจะไปยังไงนะคะ ก็เอาไปจับใส่เลขของตัวเองนะคะ หรือว่าชนกันกับใครนะคะ โอ้ถ้าชนหลายๆท่านนี่แอดดีใจนะคะ เพราะว่า เฮ้ยชนกันรวยค่ะทุกคนชนกันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่จะเข้าแล้วบอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคน ชนกันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะชนกันบางทีชนกันหลายๆสูตรเราก็จะได้ฟันนะคะ ส่วนมากเราเอาหลายๆสูตรมาชนกันนะคะก็เหมือนแบบอย่างเงี้ยแหละค่ะ สูตรของแอดไปชนกับสูตรของ เอฟ ซี อย่างนี้นะคะเฮ้ยไม่ใช่จะเข้าแล้วบอกอย่างนี้เราก็คัดเอาตัวที่มันชนแต่บางทีเราก็คัดกันผิดนะคะทุกคน ตัดออกแล้วมันออกประมาณนี้แหละค่ะ เอาเอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะเฉพาะคลิปนี้เฉพาะตัวเด่นสูตรดั้งเดิมอย่างเดียวเลยตามสถิติเลยนะคะนี่โอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยนะคะนี่ทำไมถึงมาหลุดเนาะ น่าจะเดินยาวหน่อยเนาะเอา สิบเอ็ดงวดก็โอเคแล้วค่ะก็ขอให้หลุดแค่งวดเดียวพอนะคะขอให้หลุดแค่งวดเดียวให้โอกาสแค่หนึ่งงวดนะคะ ให้หลุดหนึ่งงวดแล้วก็ขอเดินต่อยาวอีกสักสิบงวดเลยนะคะสิบงวดติดเลยนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็นตัวร้ายนะคะ พระเอกของช่องอย่าใจร้ายนะ <laughs> อย่าใจร้ายกับนางเอกนักนะคะ ขอให้ไปต่อเดินยาวค่ะ เก้าสาม นะคะ ทุกคน เก้าสาม นี่สวยเนาะ แต่ว่า เก้า ก็มาดีนะคะ เก้า มาดีมาบ้าง ขาดบ้าง หายบ้าง มางวดเว้นงวดเลยนะคะ เก้า บางทีก็ สองสาม งวดติดเลยนะคะ นี่ เก้า เก้า มาดีกว่า หก อีกนะคะ แปลกมากเลยหวยลาวพัฒนาช่วงนี้นะคะ เดือนนี้เนาะ เดือนตั้งแต่เริ่มเดือนไอ้นี่มาเนี่ยค่ะ เนี่ยตั้งแต่เริ่มเดือน เดือนใกล้ๆสิ้นเดือนเมษามาดูเดือนได้เลยนะคะ เก้าก็ไหลดีค่ะ โอ้แอดว่ามันไหลเลขคี่ยังไงไม่แปลกๆนะคะ เดือนนี้ นี่เดือนพฤษภาคมไหลเลขคี่เนาะทุกคนเนาะ โอ้โหสามก็ไม่ค่อยทำงานเลยนะคะ มีช่วงหนึ่งที่สองกับสามออกอยู่แต่สามอยู่นั่นแหละ โอ้จนเมาสามเนาะมีช่วงไหนอะช่วงน่ะต้นต้นปีอะค่ะ โอ้จนเมาสามเวแอดก็ได้ อันนี้ช่วงนี้ก็ โอ้ขอให้เป็นเก้ากับสามตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ เอาเอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคน อันนี้เฉพาะตัวเด่นอย่างเดียวนะคะ เพราะบางท่านหาไม่เจอบางท่านอยากได้แค่ตัวเด่นสูตรนี้นี่แอด อยากเอาสูตรนี้นี่นี่นี่สูตรนี้บางท่านหาไม่เจอนะคะ เนาะบางทีแอดก็ลง เพราะว่าปกติแอดจะลงสูตรตัวดั้งเดิมเป็นสูตรเด่นลงแค่สูตรเอ่อตัวดั้งเดิมไปนะคะ พอรอบนี้ก็เลยเอ๊ะเห็นมันไอ้นี่แล้วก็เลยลงไปตัวเจาะไปด้วยเลยนะคะ ลงตัวเจาะให้ด้วยเลยทุกคนก็หาไม่เจอบาทนี่เอาก็เลยลงแต่คลิปตัวนี้ให้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดนะคะ ไม่พลาดแต่ละคลิปบางทีเผื่อฟุกแตกสามตัวตรงนะคะ เราจะได้เห็นกันนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ